วัตถุถูกดันในแนวแกน x จาก x equal ศูนย์ถึง x เท่ากับ สิบ เมตร ภายในเวลา สิบ วินาที แรงเป็นไปตามกราฟ จงหากำลังเฉลี่ยของแรงในช่วงการเคลื่อนที่ โอเค ทีนี้กำลังเฉลี่ยมันก็คือ ตามสูตรที่พี่สอนไปใน การ งานและพลังงาน ถ้าเกิดใครจำสูตรนี้ไม่ได้ไปกดลิงก์ที่พี่แนบไว้ใน YouTube วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไปทำความเข้าใจกับ เรื่องงานและพลังงาน กำลังเฉลี่ยเนี่ยมันก็เท่ากับ งานส่วนด้วยเวลา ทีเนี้ย งานงานในที่นี้มันก็คือ F dot S ซึ่งแรงคูณด้วยระยะทางที่ขนานกับแนวแรง ในโจทย์ข้อนี้ วัตถุถูกดันในแนว x แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปในแนวแกน x แสดงว่าแรงกับระยะทางมันขนานแรงกับการกระจัด ไปในทิศทางเดียวกัน เราก็สามารถบอกได้เลยว่า W อ่ะงานเนี่ยมันก็เท่ากับ F คูณ S ได้เลย ซึ่ง F คูณ S เนี่ยก็คือพื้นที่ใต้กราฟได้ใต้กราฟ ทีเนี้ยพื้นที่ใต้กราฟมันคือเท่าไหร่ล่ะ เราก็แบ่งออกมาเป็นสองส่วนใช่ไหมพื้นที่ใต้กราฟส่วนที่หนึ่งบวก พื้นที่ใต้กราฟส่วนที่สอง พื้นที่ใต้กราฟส่วนที่หนึ่งบวกส่วนที่สอง พื้นที่ใต้กราฟเหนือแกน x ก็คือเป็นบวก พื้นที่ใต้กราฟ ใต้แกน x เป็นลบ พื้นที่ เหนือ พื้นที่ที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ก็ตามสูตรหนึ่งส่วนสอง คูณ คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวกของด้านคู่ขนานในที่นี้ก็คือสองบวกหก ลบด้วยสามเหลี่ยมหนึ่งส่วนสอง คูณกับพื้นที่ฐาน สิบลบหก คูณกับความสูง ความสูงก็คือลบยี่สิบ ยี่สิบคูณกับแปดลบ สี่คูณกับสิบ แปด สอง สิบหก สี่สิบ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบจูลนะครับ ซึ่งทีเนี้ยจงหากำลังเฉลี่ยของแรงในช่วงการเคลื่อนที่ ซึ่งภายในเวลาสิบ สิบวินาทีถูกไหม ซึ่ง P เท่ากับ W ส่วน T W เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบจูลส่วน สิบวินาที ก็เป็นวัตต์ สิบสอง วัตต์ โอเคครับ ไปข้อถัดไปต่อเลยนะครับ